สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ของมหายศพาเที่ยว มื้อนี้มหายศพาเที่ยวขออนุญาต นำเสนอบ้านเกิด ถิ่นที่กำเนิดของมหายศ พิกัดอยู่บ้านโนนหมากเดือย ตำบลโนนค้อ อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ นี้คือภูมิลำเนาเดิม ที่อยู่ที่อาศัยช่วงเป็นเด็กของมหายศพาเที่ยวครับ กะ มาเยี่ยมบ้าน กะเลยนำเสนอนะครับ บ้านที่อยู่อาศัย ในห้วงตอนเป็นเด็ก ก่อนจะจบป หก แล้วกะ เข้าไปศึกษาหาความรู้ ในอำตัวอำเภอและก็ต่างจังหวัดในจังหวัดในตัวเมืองอุบลราชธานีแหละครับพี่น้อง บ้านเลขที่ สิบเจ็ด หมู่สองแล้วครับ นี้คือ บริเวณที่พักที่อยู่อาศัย เมื่อ ยี่สิบ เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วแหละครับพี่น้อง ก็เป็นแบบบ้านๆในเขตชนบท เป็นอำเภอที่ติดกับชายแดนครับ เชิญทุกท่านไปชม บ้านอาจจะทรุดโทรมแน่แหละครับพี่น้อง บ้านสองชั้นแต่ส่วนมากแล้วพ่อ ครอบครัวก็จะอยู่ข้างล่าง ข้างบนก็เอาไว้ที่เก็บของครับ เพราะว่า ขึ้นชื่อของผู้อาวุโสหรือว่าผู้มีอายุสูงเพิ่นกะ ขึ้นๆลงๆก็ลำบากแหละครับพี่น้อง ก็เลยต้องอาศัยว่าชั้นบนก็เลยไม่มีใคร ขึ้นมาพัก กะเก็บไว้เอาเป็นสถานที่ในการเก็บของต่างๆ แต่ในอดีต ทั้งชั้น บนของบ้านก็เป็นที่พักพาอาศัย ของพี่ๆน้องๆที่ เป็นครอบครัวเดียวกันนี่คือ ชั้นที่สองนะครับของบ้านมหายศพาเที่ยว บ้านเกิดเมืองนอนนะครับ อยู่บ้านโนนหมากเดือย ตำบลโนนค้อ อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีห่างจากโตจังหวัดกับประมาณ อุบลมาถึงบุณฑริกประมาณ แปดสิบเก้า จากบุณฑริกไปที่บ้านโนนหมากเดือยก็ประมาณ สิบห้า กิโล กับประมาณร้อยกว่าๆล่ะครับพี่น้อง ร้อยกว่าๆ ร้อยเจ็ด ร้อยแปด กิโลเมตร กะระยะทางไกลพอสมควรล่ะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมทุกคลิปทุกคอนเทนต์ ที่มหายศพาเที่ยว มานำเสนอสิ่งต่างๆ นี่โอ้ยนะครับ ภาพสมัยแต่เก่าๆ สมัยมหายศพาเที่ยวนะครับ เป็นนักบินนะครับ ใช้ชื่อว่าสามเณรนะครับ สอบนักธรรม สอบนวกะ สอบปริยัติธรรม นี่ มีแต่ฝุ่นนะครับ เต็มเบิดครับ บ่ได้ขึ้นมาทำความสะอาด นี่เป็นภาพแห่งความภาคภูมิใจเข้ารับตั้งพัดยศเปรียญธรรมสามประโยคกับสมเด็จพระพุทธาจารย์ที่วัดศาลาลอย อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ล่ะครับ นำมาซึ่งความภูมิใจเป็นเกียรติและศักดิ์ศรีของพี่ของน้องของตระกูลของมหายศพาเที่ยวครับ นี่คืออดีตที่เคยพักพาอาศัย สิบ กว่าปีแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ให้เกียรติติดตามรับชมครับ เมื่อนี้มหายศนำเสนอถิ่นที่เกิดของมหายศพาเที่ยวครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ